สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็น Hello, good evening หมายถึงสวัสดีตอนเย็นนะคะ ตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟนะคะ ช่วงเย็นอากาศไม่ค่อยร้อนแล้ว ช่วงบ่ายอากาศร้อนมาก ตอนเย็นก็แดดร่มลมตกนะคะ ก็จะมีคนวิ่งออกกำลังกาย ทีนี้เราจะมาหัดพูดภาษาอังกฤษกันต่อ สถานีรถไฟนะคะ สถานีรถไฟ เราจะพูดว่า train station สถานีรถไฟ train station คงจำกันได้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตาม และเดี๋ยวเราจะมาพูดภาษาอังกฤษกันต่อ แล้วเจอกันใหม่นะคะ